วันนี้ผมว่าเพลงพื้นบ้านอีกชนิดหนึ่งมาฝาก เรียกว่าเพลงเหยยนั่นกรุงเทพกันนะพี่ ดู Masterkey ละดีกว่าเอ้ย
ฉันเปิดทีวีไม่ได้ยังค้างค่าไฟแล้วก็อยู่เอ้ย
โชคดีแล้วก็แล้วกัน โชคดีแล้วก็แล้วกันเที่ยวตัวฉันเที่ยวเพื่อเอ้ย
โอ้โหน่ารักดีนะครับเหยยนะครับก็เป็นอีกหนึ่งบทเพลงพื้นเมืองของไทยเรานะครับ
เป็น100 ปีละ
ลงมาเป็นเอ้ยเป็นเอ่ยเป็นเอ้ยเป็นเอ่ยเนี่ยเถียงกันไปเถียงกันมาน่ารักกับ
ไปเที่ยวครัวลุงลงอะไปเที่ยวครัวลุงลงใครใครก็หลงไปไม่ถูกเลย
ไปเที่ยวครัวลุงลงใครไปก็หลงไปไม่ถูกเลย
ไปถึงนครปฐม ไปถึงนครปฐมแวะเติมยางลมกลับบ้าน
แวะเติมยางลมกลับบ้านเลย
พอดีนึกขึ้นได้ พอดีนึกขึ้นได้นัดลูกชายไว้ที่ครัวลุงลง
พอดีนึกขึ้นได้นัดลูกชายไว้ที่ครัวลุงลง
หยิบโทรศัพท์มา หยิบโทรศัพท์มาบอกลูกให้ออกมาอย่าไปกินอะไรเลย
หยิบโทรศัพท์มาให้รีบออกมาจะไปกินอะไรเลย
ลูกตอบว่าไม่ได้ ลูกตอบว่าไม่ได้ถ้าไม่กินเดี๋ยวตายอายเข้าเลย
ลูกตอบไม่ได้แต่ไม่กินเดี๋ยวอายตายเข้าเอ้ย
ตัดสินใจวกรถกลับ ตัดสินใจวกรถกลับไปเที่ยวกับเพื่อนที่เมืองเลย
ตัดใจวกรถกลับไปเที่ยวกับเพื่อนที่เมืองเลย
โทรไปหาตำรวจ โทรไปหาตำรวจบอกให้มาตรวจมีแต่ต่างดาวเต็มเลย
ตำรวจก็ไปมาตรวจต่างดาวเต็มเลย
ต่างดาวต่างดาวไม่มีหรอกพี่ ต่างดาวไม่มีหรอกพี่ถึงมีกูก็ทำบัตรให้มันหมดเลย
ไม่ยอมกันจริงๆแสดงว่าเพลงนี้สนุกนะเพราะว่าร่วมเล่นก็ได้หมดเลยทุกคนนะ
ร้องง่ายด้วยนะไม่ได้ยาก
มันไม่ได้เหมือนเพลงอื่นที่ต้องลงกร
ลงเอยแล้วเนี่ยอย่างเนี้ยตำรวจ แกจะเอาให้มันเข้าให้ได้แกไปของแกน่ารักนะครับฝากไว้นะอีกหนึ่งบทเพลงพื้นเมืองของเราเพลงเหย่ยนะครับ สองครูของเราวันนี้พาลูกศิษย์มาอีกหรือเปล่า
ลูกศิษย์เขาวันนี้ลูกศิษย์เขา
วันนี้ลูกศิษย์วิ่งมาหา
เป็นนักร้องรุ่นเด็กๆเลยท่านนี้กำลังเรียนหนังสืออยู่ แต่เสียงดี
เหรอ
โอ้ยใสกิ๊กเชียวนะ
นั่น
โอ้ยแต่พูดเก่งขอเชิญน้องกันออกมาเลยครับ
น้องกันครับ เชิญน้องกันแนะนำตัวเลยครับ
ชื่อนางสาวเมธาพรสุกเกษมชื่อเล่นชื่อกันมาจากโรงเรียนพิษณุโลกพิทยาคมค่ะมาจากพิษณุโลก
นี่อย่าบอกนะยังเรียนมัธยมอยู่
หนูเรียนอยู่ม.4 ค่ะ
โอ้
แล้วลูกศิษย์ครูมหาจะสามารถร้องถล่มดาวได้หรือไม่พรุ่งนี้กลับมาชมกันต่อ
พี่เห็นใช้คำว่า perfect เลยอะ
เก่งมากลูกเก่งมาก
ลืมครูเขาไปบ้างหรือเปล่าชมกันแต่เด็ก